สวัสดีค่ะ ดูเสือปีนลำไยนะคะ ไหนเนาะเสืออยู่ตรงไหนเนาะ
แม่ถ่ายภาพบรรยากาศเลย
เสืออยู่ตรงนี
แม่ถ่ายภาพบรรยากาศรวมน่ะ
้
อืม
โอ้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาเอาลำไยคือขมักเขม้นเลย โอ้โห
พี่เสือชอบปีนพี่เสือชอบความสูง
แผนกเก็บแม่บอกแผนกเก็บ
อย่านะอย่านะ
โอ้ ลูกใหญ่มาก
โอ้ยยาไม่เอา
โอ้ย <laughs> ได้เลยได้เลยเห็นไหมคะ
ได้ค่ะรับได้
แอนรับ มือนี้ก็มือเหนียวขนาดเลยนะคะ ทำอะไรนี่
เหนียวเลย
จ้ะ
เหนียวซับ
เหนียวซับเหรอ
จ้ะ ลูกลูกเสือ โน้มลงมาแล้วก็หักตับเลยนะ
นี่นะคะเสือพาไปอยู่ข้างบน
ตรงนั้นนะใหญ่มากเลยลูก
นี่นะ
โอ้โห จะเอาอะไร
ลูกใหญ่มาก
มีลูกใหญ่
ไม่ใช่เดี๋ยว
โอ๊ยมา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 
ไม่โยนไม่โยน
มาเร็ว มา
ปึ๊บ
โอ๊
รับได้
ย
รับได้
ได
รับ้ได้ดูท่ารับ
เลยค่ะ เห็นไหม
แม่ดูท่ารับ
โอ้เก่งมากเลยคนนี้อยู่ข้างล่างแผนก
เสือพาไปนะคะ
อันนี้ยายสมอนรักแล้วยายสมอนรัก
เก็บนี้ เยี่ยม
โอ
โอ้ย
้
สนุกมากเลย
โอ้ยยายสมอนรับ
ลูกหนาตึ๊บเลยทุกคน อือหือ หวานมาก
เอาหิวข้าวก็กินตรงนั้นเลยลูก
เอาข้าวไหมแล้วก็กินตรงนั้นก็เอาอีกได้วิวหนึ่งนะได้คลิปหนึ่งด้วย
อืม
กินข้าวบนต้นลำไยเอาไหม
เสือ อันนี้ก็ใหญ่มากเลยลูกนี่
โหนี่นี่อันนี้ใหญ่มาก
เออ
ชอบมากเลยใหญ่มากใหญ่มากเนี่ยชอบจริงๆเลย
หักตึ๊บเลย
ลูกมันไม่ไม่ดกแต่ว่าลูกมันใหญ่
ชอบจริงๆเลยใหญ่มากใหญ่มาก
อู้ทำไมใหญ่แท้
นี่
โอ
ไหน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 ้
ย
นี่บักเอฟเลย
โอ้ยมามาทางนี้ทางนี้
มีไม่กี่ลูกแต่ใหญ่มาก
ทางนี้เร็วเร็วเร็ว
ว้าย โอ้บักเอฟจริง
ลูกเท่ามะนาวเลย
โอ้
ๆบักเอฟ
ดู ดูดู
อุทนแม่
นี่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 
ใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้ นี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอากล้องขานี้ก่อน จะส่องขึ้นไปหา หาอะไรเนาะ
นะคะไปกำลังปีนลำไยนะคะตอนนี้กำลังเป็นเสือปีนนะคะเสือปีนนะคะไม่ใช่ เสือปีนนะคะ
อันนี้ลูกเท่ามะนาวนี่ อันนี้ลูกเท่ามะนาว
อ่าเอามามามา
โอ้โห เท่ามะนาวเหรอ
โอ
โย้่
ตอนนี้เสือปีนนะคะ
เจ้าสักคลิปหนึ่งซะก่อน
อันนี้มันยังไม่โตเลย
โอ้โห โตแล้ว
ตรง
โอ้โห เอามือมือรับมือรับ
โอ้โห
อันนี้ช้าๆนะช้าๆนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้มามามา
ช้าๆ
ว้าย ลูกใหญ่เลย โอ้ หนักเลยเห็นไหมคะคน <laughs> โอ้ยแอนสวยมากเลย
เอายายขยับกล้องไปทางนู้นหน่อยพี่เสือจะโดนกล้องแล้ว
ฮะ โอ้โหอันนั้นแหละ ง่านั้นแหละจะทำยังไงจะทำไง นั่นหักตับเลย
พี่เสือชอบนะไอไอที่หวาดเสียวหวาดเสียวสูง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 นี่ชอบ
หวัดเสียวนะโอ้ ยเก่งมากเลย นะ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 แม่แม่จะรับแม่จะรับ
เรียกมาถูกคนแล้วใช่ไหม เรียกมาถูกคนแล้วป่ะ
เออแม่แม่รับแล้วแม่
อ้าวโอ้
เอ อ
ได้แล้ว
โอ
เสือนี่ทำได้
นี่ลูก
้
ทุกอย่างนะเอฟ
ใหญ่ๆเลยค่ะ
ซี
ไปเลย
เสือพาไปสมอนชาแนลนะคะ
เออ
อ่ะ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 
โอ้โห
โอ้
อ่ะ
ย
โอ้โห
แอนเอากระสอบมาแอนเอากระสอบมา เอากระสอบมาวางเดี๋ยวจะโยนลงกระสอบ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโยนไม่ได้โยนไม่ได้
ไม่ใช่จะรับจะรับ
ไม่ได้ล่วง
มาแอนจะรับ
โยนไม่ได้ โยนไม่ได้
โอ้โหโอ้
วันดูทรี
หนึ่งสองสามโอ้
มา
โอ้โห
นี่นะคะ
ทำไมใหญ่โตมโหฬาร
นี่นะคะสวยมากเลย
โอ้นี่ลูกใหญ่เท่า
แท้ค่ะ
นี่นี่
แอปเปิลเลยตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่นี่
โอ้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 เสือ เสือแม่หวาดเสียว
เสียวแม่มาเสียว
แม่พูดไม่ออกแล้วนะเอาหักอันนั้นมาเลยหักตับมาเลยเอาเอาพวงใหญ่ๆมาเลย
แม่มาเสียว
อุ้ยอันนี้ลูกใหญ่มากอันนี้จองนะ
จ้าจ้าหันใจไม่ออกแล้ว เสือ
โอ้โห
ลูกใหญ่มาก
เขาจองเลยค่ะ อันนี้เขาจะจองเองค่ะ
อันนี้เขาจองแล้วแม่เก็บให้ทั้งเขาเลยแม่เก็บไว้ให้เขา
เออเก็บไว้ตรงนี้
เขาจองเขาจอง
เอาเอามาอีกอันไหนจอง
ตอนตอนนี้ตอนนี้แผนกไม่ไหวแล้วค่ะแผนก
คนไหนคัดไม่ไหวแล้วเหรอ
แผนกคัดไม่ไหวเพราะว่าเขาเก็บเร็วมาก
เออแล้วก็ดึงเชือกขึ้นไปเลยลูก
มีดอยู่ในนี้แล้วบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์
มีดอยู่ในนั้นแล้ว
โอ้เขาเขาคัดเขาเขาเก็บไวมาก
สมัคร channel ด้วยนะคะสวัสดีค่
เขา
เลยเสือ
ะ
เก็บไว้มากเลย
แม่มาแม่มา
เออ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 
แม่เร็วแผนกคัดไม่ทันแล้วลูกโอ้ไม่ทันแล้วลูก
มากองมาเริ่มเทิมแล้วเนาะ แม่ก็จะเป็น <laughs> แม่ก็กลายเป็นลูกนะโอ้ยแม่คอย <laughs> แม่เจ้า
ไม่
<laughs>
มันตื่นเต้นไงมันเห็นเยอะ มันเห็นเยอะแล้วมันทำไม่ทัน
เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะนี่อุ้ยลูกเบิ่มเทิม
นี่นะคะเอฟ
เลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ว้าย <laughs> กองใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> อะไรมันมันต้นต้นแล้วเขาก็บอกว่าอยู่นี่
อยู่นี่
<laughs> เราหิวข้าวก็ไม่หิวหรอกเพราะว่าเราจะกินลำไย
ไม่หิวแล้วค่ะ
กินลำไยไปเรื่อยๆ
ไม่ลำไยมันมีความหวานมันทำให้เราไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่
เดี๋ยวจะยำไก่ให้กินเพราะว่ารถเหยียบไก่
รถเหยียบไก่ เสือ รถเหยียบไก่แม่จะยำไก่กิน โอ้ตอนนี้
ยำแล้วก็ไปกินนู่นก็ได้
ตอนนี้แผนกไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้มันเยอะ อือมีแต่สวยๆเลย โอ้หลายโลแล้วนะเนี่ย
เขาสั่งนะสิบห้ากิโลแล้วเด้อเสือเด้อ
จะพอส่งไหม
มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี
คนคนหนึ่งก็สิบกิโล
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่ข้างบน
ก็ยี่สิบห้ากิโลแล้วไง
นะวันนี้ก็ ไปช่วยแม่ทำมาหากินนะครับพี่น้อง
โอ้ยเสือ คนนั้นน่ะ สามสิบกิโลไง
อ้าว
โอ้
ชาแนล
สามสิบกิโลคนนั้นน่ะ
แล้วก็สิบกิโล
ชาแนลเสือพาไปนะคะ
โอ้โห โอ้แม่ดูดู
แล้วก็ห้ากิโล
ดู โอ้แม่
อืมเอาเลย
โอ้
เอาเลยตัวนั้น เอาไปใส่ตัวนั้นเลย
นี่
ด้านด้านสมอนชาแนลด้วยนะคะสมอนชาแนล
นะคะ โอ
เสือชั่วโมง
้สวยสวยสวย
อย่าทิ้งเสือพาไปนะคะ เพราะว่าเสืออ่านไม่ได้อยู่บนนู่นบนหัวแม่นู่น
นี่ อืม
เขาปีนอยู่ไวๆอยู่ค่ะ
โอ้แม่อันนี้ลูกใหญ่มากเลยมันร่วง
อืมมันร่วงเราก็มีอันที่ร่วงอยู่เด้
มาแม่แม่แม่ มามาแม่แม่ร่วงร่วงมาแม่
อืม นี่อันร่วงก็ลงนี้ลูก
เสือเสร็จยัง
มีลูกเท่าแอปเปิ้ลอีกแล้ว
แผนกแผนกนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอย่าไปเล่นเขาเพราะว่าเขาอยู่บนเรา กิน
นี่
เจอลูกเท่าแอปเปิ้ลอีกแล้ว
นี่นะคะโอ้โห อืม
ทุกคนอย่าอยู่ใกล้มีดนะเพราะตอนนี้งัดวางมีดอยู่
โอ้
เดินหลบไปหน่อยเด้อ
แม่ระวังมีดร่วง
อืมหลบไปหน่อย
พอดีวางมีดไว้กับต้นไม้อยู่
อันนี้ร่วงนะคะก็เก็บนะคะ
ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนนะคะ โอ้โห
คนอยู่ตรงกระสอบปุ๋ย
อือหือเห็นแล้วค่ะ
เห็นกระสอบปุ๋ยก็จะเห็นคนนะครับ
คิดว่ามนุษย์ต่างดาวนะคะ เพราะว่าอยู่สูงมากเลยค่ะ มนุษย์ต่างดาวเห็นไหมคะอู้ย อะไรจะขนาดนี้คะ เห็นไหมเสือนะตัวนิดเดียว เท่าเด็กสิบสองขวบนะคะ เพราะว่ามันอยู่สูงมากเลย
โอ้เจอลูกเท่าแอปเปิ้ลอีกตัว
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าคำใสหน่อยค่ะ